นะคะเพราะว่านางเซ็ตตัวค่อนข้างไวนะคะแต่ถึงความทนความอะไรความยืดหยุ่นความปกปิดนี่คือแบบให้เลยนะคะโอเคอ่ะมาแล้วยังเธออ่ะมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะเมษามาแล้วนะคะไอเย่วันนี้นะคะ ก่อนจะเริ่มเรื่องเนาะเดี๋ยวทาลิปก่อน นะคะเป็นลิปกลอสนะคะ เป็นลิปอะไรอ่ะเขาเรียก Extra Plump Lip Serum Lip Serum ลงบำรุงปาก ของน้องบ๊อบบี้นะวันนี้ฉันใช้สีอะไรอ่ะ Bare Raspberry 757 นะคะ ลงก่อน แต่ละหยด เป็นลิปเซรั่มลงก่อน เอาก่อน อ่ะโอเควันนี้นะคะขอลงตัว Bobbi Brown Extra นะคะ Repair Eye Cream Intense ก่อนตัวนี้เป็น Eye Cream นะโอ้ชอบมากลงแล้วแบบหน้าฉ่ำมากหน้าแบบ คือแบบตาฉ่ำมากเป็น Eye Cream นะคะ ตัวนี้ขอลงก่อนชอบมากอันนี้คือดิฉันเนี่ยลงให้ลูกค้าตลอด นะตัวเนี้ย ลงให้ลูกค้าตลอด คนที่แบบ40อัพ คนที่ตาแห้งอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยใช้นิดเดียวนะฉันจะบอกว่านิดเดียวจริงๆเนี่ยใช้แค่เนี้ย ได้ทั้งสอง ข้างเลย ไม่ใช่หรอกราคามันแรง ราคาแรง ก็ใช้นิดเดียวไว้ไม่ใช่นะคะ ใช้พอประมาณนะคะใช้เยอะไปมันก็แบบ เนาะ ลงใต้ตานิดนึง สองข้าง ใช้นิดเดียวก็คือแบบ ฟูอ่ะอิ่มฟูอ่ะอิ่มฟูมาก คือแบบชอบอ่ะ เวลาไปแต่งหน้าคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย คือดีมากคือในนี้คือแนะนำเลยนะคือไปตำนะคะ ตำเลย ตัวนี้เลยแนะนำนะ อ่ะโอเคมาค่ะวันนี้ Bobbi Brown นะคะตัวนี้เลย Weightless Skin Foundation นะคะเขาบอกว่าเป็น รองพื้นนะคะที่ คนผิวมันใช้ได้นะคะคือคุมความมัน ก็คือให้ finish ที่เป็น natural นะคะ natural matte วันนี้นะคะดิฉันได้เบอร์ W046 Warm Beige มา Warm Beige นะเดี๋ยวให้ดู ส่วนตัวนะ อยากได้ขาวกว่าผิว แต่ว่าด้วยความที่อันเนี้ย ของ Bobbi Brown นะคะ ตัวเนี้ยเราได้มาขาวมากก็คือเบอร์ W026 Warm Ivory นะคะ ก็เลยกะว่าจะเอามาผสมผสมกันเวลาใช้อะนะ มันก็จะได้เบอร์เนี่ยแถวๆประมาณ 036 อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ ก็ โอเค ซึ่งตัวเนี้ยW046 Warm Beige นะคะเป็นเบอร์ที่แบบพอดีผิวเรามาก เขาบอกว่า Warm Beige เนี่ยสำหรับผิว Light to Medium แต่สำหรับเรานะคะผิว Medium ก็คือเอามาใช้แล้วพอดีผิวนะ เพราะฉะนั้นทุกคนลองคำนวณเอาดูนะคะ พูดถึง สีของรองพื้นเนี่ยของ Bobbi Brown เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ยากอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น คนที่มือใหม่นะคะมือใหม่ แล้วต้องการมาใช้รองพื้นของ Bobbi Brown เนี่ยให้ปรึกษา PA นะคะ หรือว่าไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อน เพราะว่าสีรองพื้นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะ ส่วนตัวนะเราว่านะซับซ้อนนิดนึงก็เลยต้องไปลองก่อนนะคะ หรือว่าขอ sample มาก็ได้นะ วันนี้นะคะเบอร์ W046 เดี๋ยวมาลอง test ที่มือให้ดูก่อน ประมาณนี้ ความไหลก็ประมาณนี้ ความไหลประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะแบบ ไหลๆอยู่นะคะโอเค เดี๋ยวเกลี่ยให้ดู ไหลๆอยู่นะคะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ W046 เดี๋ยวเอามาเทียบกับสีผิวที่หน้าดูนะคะ ประมาณนี้W046 แต่เราชอบรองพื้นของ Bobbi Brown อยู่อย่างนึงคือกลิ่นเขานะเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะW046 ก็ได้ feel นี้เนาะประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะลงรองพื้นไปทั่วหน้านะคะ เรานะคะขอลงคอนซีลเลอร์นิดนึงก่อน อันนี้ขออนุญาตนะ ขออนุญาตเกลี่ย สวยเนาะ W046 สวยเนาะ Light to Medium นะคะ with warm undertone นะคะ ชื่อสีของเขานะคะ คือเราแนะนำนะไปดูในเว็บไซต์ของsephora.com นะคะเขาก็จะบอกเอาไว้ว่า สำหรับสีเนี้ยมันสีผิวประมาณไหนแล้ว undertone อะไรนะ เราไปดูใน Sephora ของไทยเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลยโอเค เดี๋ยวดิฉันนะคะขอลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ คอนซีลเลอร์ของ Bobbi Brown ตัวนี้คือ Warm Ivory นะ
ขออภัยพูดผิด Warm Honey นะคะ
เดี๋ยวลงใต้ตานิดนึง สีมันจะเข้มกว่าสีผิวเรานิดนึงนะ อย่างที่บอกอะว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบสีผิวเราเข้มมาก ลงใต้ตาไปก่อนนะ ให้เหมือนแบบ ตัวเนี้ยดีที่ซื้อมา ตัวเนี้ยมันจะติดแบบ ส้มๆนิดนึงนะคะสำหรับ ตัว คอนซีลเลอร์ของ Bobbi Brown ตัวนี้นะ เราก็เลยได้ทำเป็น corrector ไปในตัว แล้วก็คอนซีลเลอร์ไปในตัวนะ โอเค พอลงคอนซีลเลอร์ก็ดีขึ้นนิดนึง นะคะ ต่อไปเดี๋ยวขอลงรองพื้นเลยนะคะ ลงรองพื้น W046 ฉันจะบอกว่า เอาดีๆ เอาตรงๆ เวลาได้กลิ่น ครีมรองพื้นของ Bobbi Brown นี่คือฟินมากนะคะ ฟินมาก วันนี้ใช้แปรงของ Bobbi นะคะ ใช้แปรงของ Bobbi เลย ลงนะคะ เวลาลงก็ให้แบบเหมือนแบบไม่ได้ลากทีเดียวนะ แทบแทบ แทบแทบลากลาก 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 มันก็จะได้ให้อารมณ์แบบ งานผิวแต่แบบมีความ coverage นิดนึง มือใหม่นะคะ มือใหม่แนะนำให้แบบลงทีละข้างนะ เพราะว่านางเซ็ตตัวเร็วอยู่นะ แต่เนื้อดีนะคะ เนื้อดี คือ มันเป็นปกติเนาะของรองพื้นที่แบบ ที่ไม่ใช่ของคนผิวแห้งอ่ะ มันจะค่อนข้างเซ็ตตัวไวนิดนึง เพราะฉะนั้น ค่อยลงทีละส่วน เช่น ลงในส่วนของ ลงข้างนี้ก่อน แล้วก็ ใช้ข้างนี้ แล้วก็ ค่อยลงข้างนี้ ลงไปทีละข้างทีละส่วนนะคะ ลงไปทีละส่วน ได้แล้วเห็นไหมแป๊บเดียว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะถือว่าโอเคอยู่ ดูที่มือเปรียบเทียบสองข้างนะที่ลงรองพื้นแล้วกับยังไม่ได้ลง ข้างนี้ลงแล้วนะคะ ก็จะได้ feel นี้ matte แต่ glow นะคะเห็นไหม matte แต่ glow นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้มันมีความ glow เล็กน้อยนะคะแต่ว่าให้อารมณ์แบบ finish ให้ finish แบบ matte นะคะ นางค่อนข้างทนอยู่นะคะเพราะว่าเมื่อวานได้มาแล้วก็คือ test เลย นะอยู่จนถึงค่ำจนถึงเย็น ออกไป ข้างนอกออกไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ย นางก็แบบแล้วก็กลับมานางก็แบบเหมือนเดิมนะ แล้วดูความ glow ดิฉัน ขอบิวนะคะบิวใต้ตานิดนึง อ่ะโอเค ลงเสร็จแล้วนะคะก็ประมาณนี้ลงไป1 layer นะคะแล้วก็เพิ่ม layer ใต้ตาไปนิดนึงเนาะเพราะว่าเราต้องการปกปิด นิดนึงนะคะก็จะได้สีผิวประมาณนี้ <laughs> ก็จะได้สีผิวประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะได้ ลิปของ Bobbi Brown มานะเขาบอกว่าเป็น Limited นะคะ Edition เป็น Luxe Matte Liquid Lipstick นะคะ สี Afternoon Tea สีนี้อันนี้ นะคะ สวอตให้ดูก่อน สวอตให้ดูก่อนนะคะจริงๆเขาออกมา3สีนะ มีสี Downtown นะคะมีสี Carrot ซึ่งเป็นชื่อสีเดิมๆอ่ะแต่มาอยู่ในรูปแบบใหม่ก็คือเป็น matte lip matte นะซึ่งส่วนตัวเราชอบ lip matte นะก็เลยเอฟมาลองดูก่อนนะคะเดี๋ยวสวอตที่มือให้ดูกัน อีกมัน Afternoon Tea สีออกส้มๆนิดหนึ่ง ประมาณนี้ ค่ะ นางก็จะfinish เป็นนี้นะ อยู่นี้ สวยนะสวยเธอคนสีแบบผิวมีเดียมอะไรอย่างเงี้ยใช้แล้วสวย อ่ะอันนี้นะคะฉันเอามาลงแก้มจ้ะ ลงแก้มนะ คือแบบ ทำให้ฉันนึกถึงเนี้ย Powder Kit อ่ะของ MAC อ่ะที่เป็น matte lip แท่งอ่ะ สีอะไรนะ จำสีไม่ได้เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ ที่เป็นของ MAC นะ พวกลิป matte เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอามาแบบ ลงแก้มได้ ถ้าแบบไม่เซ็ตตัวไวเกินไปนะมันจะแบบลงแก้มได้ลงแก้มชอบ มันรู้สึกว่าได้อารมณ์สีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเค วันนี้นะคะเราจะมาเซตแป้งตัวนี้ Sheer Finish Pressed Powder จากน้องบ๊อบบี้เหมือนกันนะคะสีที่ได้มาวันนี้ก็คือสี Soft Sand สี Soft Sand อ่ะ เธอถ้าเธอได้ยินพวกเสียงเจาะเจาะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า เขาทำมาทั้งวันเลยอ่ะ แล้วคือตลับแบบเลิศมากน้ำหนัก9กรัมนะ Soft Sand 9กรัมแล้วตลับคือสวยมาก Soft Sand 9กรัม เดี๋ยวขาวเลยแหละเพราะว่านี่คือตั้งใจ จะสั่งมาให้มันดูแบบผ่องๆหน่อย นะคะจริงๆเขามีหลายสีนะคะเป็นเขาบอกว่าเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็ง แป้งฝุ่นอัดแข็ง ให้พับ แบบนี้มาด้วย นี้ใช้พับอันนี้นะที่เป็นเหลี่ยมๆเพราะว่าต้องการให้ลงใต้ตา เล็กเลยค่ะ ให้มันดูแบบ รู้สึกหรือว่าใครจะแบบ แต่ว่าลงส่วนที่แบบอยากปกปิดแล้วใช่ไหมก็ใช้แปรง ให้ผิวมันสบายขึ้น ส่วนตัวนะคะเราเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแพ้ฝุ่น ก็เลยไม่ค่อยชอบที่มันเป็นแบบ แป้งฝุ่นอ่ะไม่ค่อยชอบใช้ที่มันเป็นแบบตลับแบบนี้ดีกว่านะคะฝุ่นมันก็จะได้ไม่ฟุ้งกระจายใครแพ้ฝุ่นก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ใช้แบบแป้งฝุ่นอัดแข็งอ่ะฝุ่นมันจะได้ไม่ฟุ้งกระจายมากนะคะทำให้เราแบบ ไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ย โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอไป contour อ่ะต่อไปนะคะวันนี้นะฉันได้อายแชโดว์ของนางมานะคะ Bobbi Brown Milky Way Luxe Eye Shadow Quad นะคะมีทั้งหมด4สี นะคะ4สีจริงๆออกมา2นะเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัว Limited Edition เป็นตัว Limited นะ ราคาอยู่ที่ 2,900 บาท แล้วคือ คำว่า Limited อะเธอมันก็แพ้นึกออกไหม มันแพ้คำว่า Limited อะเธอ <laughs> นะคะ นี่นะคะนี่จริงๆมีอีกสีหนึ่งนะคะก็คือ Star Cross นะคะ ตัว Star Cross Glow with Love Limited Edition แต่วันนี้ที่ได้มาก็คือ Milky Way Glow นะคะ with Love Limited Edition มาสวอตให้ดูโอเคอ่ะมีทั้งหมด4สีนะคะ4สี นะคะข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ก่อน แล้วก็มาดูข้างในนะคะข้างใน4สี นะคะมีความแวววาวมาก เดี๋ยวเริ่มจากสีนี้ก่อนสีนี้เป็นสีน่าจะเป็นสีพื้นฐานนอกนั้นก็จะเป็นแบบ shimmer glitter นะคะ วนแล้วนะวนแล้วนะอันนี้เป็นแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นซาตินนิดหนึ่ง matte กึ่งซาติน สีม่วงสีม่วงเอ้ยสีชมพูอมม่วงอมตุ่นตุ่น อมน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลไหม ม่วงม่วงตุ่นตุ่นนะชมพูม่วงม่วงอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สีออก shimmer ที่เป็นสีชมพูนิดนึง อุ้ยหลวยเธอ หลวยมากนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ shimmer ชมพูชมพูทองทอง อุ้ยสวยมาก แต่ฉันว่านะ คือเนี่ยมันออกชมพูแล้วก็เหลือบทองเหลือบทอง มาประมาณนี้นะคะชมพูเหลือบทองเหลือบทอง ประมาณนี้นะคะต่อไปอันสุดท้าย นะคะสี ออก ขาวๆ ขาวๆเหลือบๆ shimmer shimmer เหลือบๆขาวๆชมพูชมพู ตุ่นๆเอ้ยชมพูแบบสว่างสว่างขาวๆอ่อนๆนะคะ shimmer shimmer ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนะคะมาลงตาให้ดู ฉันจะลงด้วยอันนี้ สีนี้ก่อน พวกเปลือกตา ได้ไหม แบบอ่อนๆเบาๆ คือ Bobbi Brown เนี่ยเขาจะแบบ เน้นใช้งานง่ายนะคะ เน้นแบบงานผิวงานเบา คือเวลาแบบไปซื้อเครื่องสำอางของแต่ละแบรนด์เนี่ยเราต้องดู nature ของแบรนด์ด้วยว่าแบรนด์นี้ เขา feel ไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่าง Bobbi Brown เนี่ยเขาจะแบบ feel แบบ everyday look feel แบบไม่กระตกกระตาก feel แบบ เบาๆผู้หญิงที่สามารถแต่งได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะอันนี้นะ อีกข้างนึงเนี่ยมันใช้ง่ายมากแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ได้แต่งออกงานแต่งแบบ everyday look ประจำทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เน้นใช้งานง่าย เน้นใช้งานง่าย เนี่ยก็เกลี่ยไปทั่วเปลือกตาเบาๆ shimmer ชมพูหน่อยลงชมพูชมพูทองนะ เนี่ยโอ้ เจ็บแสบมาก shimmer เขาแบบ Bobbi Brown นี่ต้องยกให้เขานะเรื่อง shimmer เนี่ย เขาแบบ เขายืนหนึ่งจริงนะ ลงตาเป็นแบบลงสีชมพูเป็นพื้นก่อน ลงไปหัวตาด้วยสี นี่ เป็นเกาหลีเกาใจนี่เห็นไหม ก็สวยนะ สวยมาก shimmer ก็สวยมากนะ นะคะแล้วก็เน้นแบบว่า ติดขนตาปลอมนะคะกรีดอายไลเนอร์ นะคะติดตาสองชั้นติดขนตาปลอมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวมาค่ะ อ่ะโอเคไปแต่งตามาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้ประมาณนี้ ต้องบอกเลยว่า shimmer เขารสมาก shimmer เขาแบบ คือเล่นแสงสวยอะแล้วก็อีกอย่างคือ shimmer เขาแบบ จิ้มแล้วแบบ คือจิ้มแล้วติดอะจิ้มแล้วไม่ร่วงแบบไม่ได้ร่วงเยอะจิ้มแล้วติดจิ้มแล้วอยู่บนตาอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะเล่นแสง shimmer สวยนะคะ Bobbi Brown นี่เรื่อง shimmer ต้องยกให้เขานะคะ shimmer สวยจริงๆนะคะเล่นแสงสวยมากอ่ะวันนี้นะคะแก้มขอปัดเป็นโทนสี ส้มส้ม ส้มๆประมาณนี้นะคะส้มๆประมาณนี้เดี๋ยวสวอตให้ดู สี Rooftop เนี่ย มีความ shimmer เล็กๆ ออกส้มๆอมชมพูนิดนึง ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวลงแก้มให้ดู ลงแก้ม ลงแบบแล้วก็ประมาณนี้ มันจะอาจจะคนละโทนกันเนาะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ไหนนะลงหน่อยๆหน้าแก้มนะคะเบา เบาๆนะคะ หน้าแก้มเบาๆวันนี้ลิปใช้ตัวเดิมที่ลงแก้มไว้นะคะ สี Afternoon Tea นะคะ จะลง อมส้มเลยแหละ นะคะ ให้เรานึกถึงนะคะ Max นะคะ Powder Kiss สี Sorry Not Sorry สีแบบสีเดียวกันเลยนะคะกับ Afternoon Tea สีนี้นะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เนื้อก็แบบ รุ่น Max Powder Kiss Lipstick Powder Kiss Liquid Lipstick รุ่นนั้นเลย นะคะวันนี้สรุปว่าวันนี้นะคะรองพื้นวันนี้ Eyeshadow วันนี้นะคะลิปวันนี้ นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะชอบนะโดยเฉพาะรองพื้นนะคะ ส่วนตัวชอบนะคะให้ผ่านนะคะแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวนะคะสำหรับคนที่ ผิวแห้งนะคะหรือว่ามือใหม่นะคะ พยายามอย่าลงทีเดียว ลงทีละข้างลงทีละส่วนแล้วค่อยๆเกลี่ยนะคะเพราะว่านางเซ็ตตัวค่อนข้างไวนะคะแต่ถึงความทนความอะไรความยืดหยุ่นความปกปิดนี่คือแบบให้เลยนะคะให้เลย นะคะตัวรองพื้นตัวนี้นะของ Bobbi Brown นี่คือให้คือผ่านนะคะชอบนะคะส่วนตัว Eyeshadow นะคะตัว Shadow นี้ก็คือถือว่าผ่านนะคะเพราะว่า shimmer เขานะคะ สวยมากนะคะ จิ้มแล้วคือไม่หลุดไม่ค่อยใช้คำว่าไม่ค่อยดีกว่า ไม่ค่อยร่วง ไม่ค่อยหลุดนะคะ แล้วก็จิ้มแล้วก็ติดแล้วก็อยู่บนตานะคะ แต่เหมาะสำหรับคนแบบ ที่ใช้ everyday look นะคะ ใช้แบบบางๆ อ่อนๆ เบาๆ เน้น shimmer นะ เพราะว่ามี shimmer 3ช่องเลย แล้วก็มีสีพื้นอยู่สีเดียวก็คือสีชมพู นะคะส่วนลิปชอบนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบลิป matte อยู่แล้วเนาะเป็นคนชอบลิป matte อะไรที่เป็น matte matte นี่ชอบมากนะ สีสวยสีเด่นนะคะ ใช้ได้เกือบทุกสีผิว เราว่าเกือบทุกสีผิวเลยแหละนะคะ สวยนะคะ โทนสีส้มชอบมากดูดิ นะคะอ่ะโอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ เมษาฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ ให้เมษาด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้หวังว่าทุกคนคงชอบนะอ่ะไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบผ่าน